กินกาแฟทุกเช้าเลย ติดดื่มทุกวันติดกาแฟมาก สวัสดีค่ะขิมนะคะ ตอนนี้ขิมก็อยู่ที่ COSDENT Clinic นะคะ โดยวันนี้เนี่ยขิมมาฟอกสีฟัน แต่ว่าก่อนที่ขิมจะไปฟอกสีฟันเนี่ยขิมต้องมาขจัดคราบฟันกันก่อนค่ะ การขจัดคราบฟันเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะ
จะเป็นตัว The New Airflow นะคะ ของที่คลินิกก็จะเป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ จะขจัดคราบได้โดยที่แทบจะไม่เจ็บเลย พวกชากาแฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็จะทำให้ฟันมันดูเหลืองขึ้นดูดำขึ้นงั้นเอาคราบออกให้กลายเป็นฟันจริงๆก่อน ที่มีสีธรรมชาติก่อน แล้วเราก็ค่อยฟอกขึ้นนะคะ มันก็จะได้ความสว่างมากที่สุดที่มันเป็นไปได้
ถือว่าเหมาะมากเพราะว่าหนูเป็นคนที่กินกาแฟทุกเช้าเลย
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปลองทำกันเลย แล้วก็มาดูกันว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็เนี่ยบอกว่าไม่เจ็บ
จะพยายามให้ไม่เจ็บที่สุดเลยค่ะ
Take me on a trip around the moon. You add shooting stars to all my blue. I'm
ต้องบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกถึงแต่น้ำกับลม มันคลีนขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปขูดหินปูน แล้วก็เราจะไปฟอกสีฟันกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใจจริงเนี่ยอยากให้นานกว่านี้เพราะว่าหลับสบายมาก <laughs> หลับแบบไม่รู้สึกเลย ตลอดระยะเวลาการทำเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย พี่เขาพยายามถามว่ารู้สึกเสียวฟันหรืออะไรไหมแล้วก็ไม่ยังไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คลีนขึ้นสีมันสว่างขึ้นค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะว่าขิมมันจะมีปัญหาเรื่องเป็นคนติดกาแฟมากในตอนเช้า แล้วก็ติดดื่มทุกวันเลยใครที่สนใจนะคะ เพราะจริงๆ เรื่องช่องปากเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก อยากให้เรามาเช็คดูมาตรวจสุขภาพดูมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย เพราะบางคนเนี่ยจะเป็นแบบโฟเบียที่แบบกลัวหมอฟันมาก อยากจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่มากขึ้นที่มันไม่ได้เจ็บเหมือนเมื่อก่อน แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัว แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าใครที่อยากจะลองมาปรึกษาคุณหมอก่อนถึงปัญหาที่มีอยู่เนี่ยก็เชิญที่นี่ได้เลยนะคะ
ฝากกดไลค์กด subscribe cosdent ไว้ด้วยนะคะ